ช่วงคุณหมอช่วยด้วย สำหรับช่วงคุณหมอช่วยด้วยนะคะ เราก็จะรับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ท่านใดนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ ของท่านไม่ว่าจะเป็นหมาแมวนกไก่ปลาเต่าถามเข้ามาได้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำคำถามของท่านเนี่ยไปปรึกษากับสัตวแพทย์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาดูนะคะว่ามีคำถามเรื่องอะไรเข้ามากันบ้าง เพิ่งหัดเลี้ยงน้องหมาค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกใหม่เป็นน้องหมาพันธุ์ชิวาวาเพศผู้ น่ารักมากๆ แต่มีปัญหาว่าน้องหมาฉี่ไปทั่วบ้านเลยค่ะ อยากจะทราบวิธีทำให้น้องหมาฉี่ให้เป็นที่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เราจะมีวิธีฝึกน้องหมาให้ฉี่ให้เป็นที่ได้ยังไงคะ โอ้โห เรื่องการฉี่ของน้องหมานี่นะคะ ถ้าใครเลี้ยงสุนัขนี่เชื่อว่าต้องพบปัญหาเดียวกันแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นสุนัขเพศผู้แล้วก็เขาก็จะมีปัญหาเรื่องการฉี่เพื่อมาร์คที่นั่นเองค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดี จะทำยังไงให้น้องหมาฉี่เป็นที่ ไปพบคำตอบจากสัตวแพทย์ได้เลยค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามนะคะของเราในวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของน้องหมาค่ะ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะฝึกน้องหมาให้ฉี่เป็นที่ได้คะ
อืม การฝึกน้องหมาฉี่เป็นที่เราควรจะต้องเหมือนเราฝึกอาหารฝึกการให้อาหารคือเราต้องเริ่มตั้งแต่น้องหมาเขายังเล็กๆอยู่ใช่ค่ะก็ควรจะเริ่มตั้งแต่น้องประมาณเดือนครึ่ง
อืม เรื่องเล็กๆค่ะ
ถึง2เดือนถึง2เดือนครึ่งเป็นช่วงที่เหมาะในการที่จะฝึกน้องหมาในการที่จะให้ฉี่นะคะเพราะถ้าเป็นอายุเยอะขึ้นเราก็ใช้เวลาในการฝึกยากขึ้นแล้วก็ลำบากขึ้นนะคะ น้องหมาเขายังเล็กๆอะค่ะเขาก็ยังมีการควบคุมการทำงานของหูรูดของกล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะปัสสาวะอะค่ะยังไม่ค่อยแข็งแรงใช่ยังไม่ค่อยดีแล้วก็กระเพาะปัสสาวะเขาก็ยังเล็กเขาก็จะเก็บสะสมฉี่
ไม่ค่อยเก่ง ได้นิดเดียวค่ะ
ได้นิดนึงใช่เขาก็พอเริ่มเต็มนิดนึงเขาก็อยากจะฉี่อีกแล้วใช่เขาก็จะทำมีพฤติกรรมการฉี่ที่มันบ่อยหน่อยนะคะเราก็ต้องเข้าใจนิสัยเขานิดนึงใช่อันดับแรกก็คืออย่างที่บอกคือต้องเริ่มฝึกตั้งแต่อายุยังเล็กนะคะกับ2อันดับที่2เราควรจะพาน้องหมาเขาออกมาฉี่บ่อยๆเพราะเขาอย่างที่บอกว่ากระเพาะปัสสาวะเขาเล็กเขาไม่สามารถเก็บฉี่เอาไว้ได้นานเขาจะฉี่บ่อยวันหนึ่งเนี่ย6-8
ฉี่ ค่ะ ตรงนี้ด้วยเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้ง
อ๋อ
เราควรจะพาน้องหมาออกมาฉี่บ่อยๆ6-8 ครั้ง
ค่ะ
นะคะแล้วน้องหมาเนี่ยเขาจะเลือกพื้นที่เขาชอบและอยากจะฉี่
ค่ะ
บางตัวชอบที่จะฉี่ในพื้นกระเบื้อง
ค่ะ
บางตัวชอบฉี่บนหนังสือพิมพ์บางตัวชอบฉี่บนดินบางตัวชอบฉี่บนสนามหญ้าใช่เราก็ต้องพาเขาไปดูว่าอ่ะเขาชอบตรงนี้เขาไปฉี่ตรงนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบตรงนี้
อ๋อแล้วแต่เหรอคะหมอ อ๋อ อ๋อเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อแสดงว่า
ใช่
น้องเราเนี่ยชอบ
เขาจะเลือกพื้นที่เขาละเขาเลือกแล้วใช่ค่ะว่าเขาอยากฉี่บนนี้พอเราเริ่มเห็นเขามีพฤติกรรมในบริเวณอื่นที่เราไม่ต้องการ
แบบนี้อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องพาเขาไปในตำแหน่งที่เขาอาจจะเลือกแล้วที่เขาชอบหรือเราไม่ชอบ
ค่ะ
<laughs> เจ้าของไม่ชอบไม่อยากให้ฉี่ในบ้านต้องการฉี่นอกบ้านเราก็จำเป็นต้องพาน้องออกไปข้างนอกบ้านเพื่อไปฉี่นอกบ้านใน
ค่ะ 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 อืม
วันหนึ่ง 6-8 ครั้งอย่างที่บอกนะคะ
คือแล้วสมมุตินะคะว่า ว่าเราพาเขาออกไปเนี่ยจะทำยังไงเขาถึงจะฉี่อะคะ
คราวนี้น้องหมาก็จะมีพฤติกรรมก่อนจะฉี่เจ้าของสังเกตง่ายเขาก็จะดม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 
ค่ะ อ๋อ อ๋อเมื่อไหร่ที่
เดินวนเป็นวงกลม
เมื่อไหร่ที่เริ่มดมๆนี่เตรียมแล้วอา
ใช่แสดงว่าเขาปวดแล้วแล้วก็อุ้มเขาออกไปไว้ตำแหน่งที่เราอยากจะให้เขาฉี่เช่นบนหนังสือพิมพ์หรือสนามนอกบ้านก็พาเขาไปเราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะเขาก็จะต้องไปดมดมหาที่
ค่ะ ค่ะ เขาต้องเริ่มดมใหม่ก่อนอืม
ถูกไปดมใหม่แล้วก็ไปหาที่ที่เขาชอบก่อนเขาก็ถึงจะ
ค่ะ
ไปใช่
ฉี่ได้ อา
ไปปลดปล่อยตามใจเขาตรงนั้นซึ่งต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะข้อต่อไปจะเป็นข้อ3นะคะข้อ3ก็คือเราต้องหัดออกคำสั่งง่ายๆว่า
อ๋อ
ถึงเวลาที่ต้องไปฉี่เช่นเดี๋ยวเราไปทำธุระกันเราไปฉี่กันเราออกไปฉี่นอกบ้านกันนะเป็นการให้น้องหมารู้ว่าเราพูดประโยคลักษณะนี้เขาจะค่อยๆเรียนรู้ว่าเนี่ยต้องออกไปฉี่แล้ว
อืม อืมคือหมายถึงว่าก่อนเราจะพาออกไปเราก็พูดคำสั่งนี้เช่นบอกว่าไปฉี่
อย่างนี้ ใช่บอก คำสั่งนี้ไปฉี่ใช
อาเราก็พาเขาออกไปต้องทำอย่างงี้ซ้ำๆใช่ไหมคะ
่ใช่ ใช่ถูกเพื่อให้เขาเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้เขาก็จะรู้ว่าประโยคนี้แหละต้องออกไปแล้วใช่
อืมๆๆ แปลว่าไปฉี่แล้วเออ
นะคะข้อที่4ก็เราควรจะให้รางวัลเขานิดนึงเมื่อเขาไปฉี่ในตำแหน่งที่เรา
ค่ะ ที่เราชอบเมื่อเราจัดไว้ให้
จัดไว้ให้แล้วแล้วเขาก็พึงพอใจแล้วก็ถูกใจเจ้าของก็ให้รางวัลเขานิดนึงพอเขาฉี่ปุ๊บเราให้รางวัลเลย
ค่ะ อ
อย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าโอเคเขาทำตรงนี้ถูกต้องแล้วเจ้าขอ
ืม อืมจะ
งก็ชอบใช่ถูก
ชอบใจ อืม
แล้วก็ข้อ5นะคะก็คืออย่าไปดุเขาถ้าเขาไปฉี่ผิดที่
ค่ะ
นะคะเพราะเขาจะตกใจแล้วเขาก็จะกลัวไม่กล้าเข้ามาใกล้กับเจ้าของไม่กล้าถ้าเจ้าของนี่เขาก็จะไม่กล้าที่จะเข้ามาเพราะเรา
อืม อืม
อย่างนี้เขาก็จะกลัวแล้วพอเราเขาจะฉี่อีกเราจะไปอุ้มเขาเขาก็จะกลัว
อืมเขาระแวง
เขาก็จะไม่ยอมให้เราจับใช่ถูกก็ต้องเห็นก็ต้องพยายามทำความก็เราต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วก็ให้เขาไม่กลัวเรา
เรียกว่าพอดมๆนี่รีบ
รีบรีบรีบอย่าไปดุเขาอย่าแบบใช่อย่าถูกอย่าไปดุหรือเขาฉี่ผิดที่เราก็อย่าไปดุเขาเราก็เก็บ
รีบตะคเออแต่อย่าแบบว่า ตีหรืออะไรอย่างงี้ ค่ะ
ทำความสะอาดนะคะข้อต่อไปข้อ6นะคะก็คือถ้าเราไม่อยู่บ้านแล้วเราจะเป็นจะต้องปล่อยน้องหมาทิ้งเอาไว้ในบ้านซึ่งอันนี้เราจะไม่สามารถพาเขาไปอึฉี่ได้ใช่ไหมคะเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาต้องฉี่ตรงไหนถูกจริงๆง่ายๆเราก็จะเตรียมกรงไว้สักหนึ่งกรงเพื่อที่จะให้เขาเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะจังหวะที่เราไม่อยู่แล้วเพื่อให้เขารู้ว่าโอเคเขาไม่สามารถออกมาฉี่ข้างนอกได้นะเขาจะฉี่ก็ฉี่ในกรงซึ่งมันก็จะไม่เลอะเทอะนะคะคือแต่อย่างกรงก็จะมีถาดรองรับอยู่แล้วเขาก็จะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าให้ดีก็คือยังไงน้องฉี่บ่อยซึ่งถ้ามีใครอยู่ในบ้านหรือเขาเจ้าของกลับมาได้เร็วก็ควรมาพาเขาออกไปฉี่ถ้าเกิดต้องการให้ไปฉี่นอกบ้านนะคะถ้าอย่างนั้น
ต้องอึต้องฉี่ตรงไหน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ให้เป็นนิสัยไป
ให้เป็นนิสัยใช่แล้วก็ ข้อที่7นะคะพฤติกรรมการให้อาหารก็จะเหมือนพฤติกรรมการพาฉี่ถ้าสมมติเราวางอาหารทิ้งเอาไว้เขาก็จะ เหมือนกันก็คือเหมือนเราปล่อยเขาให้เขาอยากตามใจเขาใช่ก็คือเราก็ควรให้อาหารเป็นมื้อแล้วก็พาเขาไปขับถ่ายเสร็จหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้ว
อยากทำ ทำอะไรก็ได้ อ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเราเหมือนกันที่เราจะเขากินเสร็จแล้วเขาก็ไปขับถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม อื ม อืมคือถ้าเราฝึก2อย่างนี้ควบคู่กันไปเขาก็จะเป็นนิสัยไปเองพอเขาทานเสร็จเราก็
ใช่ ก็ไปขับถ่ายใช่จะฉี่หรือจะอึใช่ค่ะ
ค่อยพาเขาไปฉี่ไปอึอื ม
ข้อต่อไปก็คือเราควรจะทำความสะอาดในบริเวณที่น้องหมาไปอึไปฉี่เพื่อไม่ให้มีกลิ่นอึฉี่เก่าของเขานะคะ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้กลิ่นเขาก็จะกลับมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็จะกลับไปอึฉี่ในบริเวณเดิมที่เราไม่ต้องการถูก
อ๋อ ไม่ต้องการเพราะฉะนั้นข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดเขาอึฉี่ตรงที่เราไม่ต้องการนี่ต้องรีบเช็ดให้หมดกลิ่น
ใช่ให้หมดกลิ่นใช่เดี๋ยวนี้ก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะให้เลือกใช้ที่จะช่วยกำจัดกลิ่นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ข้อต่อไปก็คือเราควรจะเจ้าของอะค่ะต้องมีความตั้งใจที่แน่วแน่ที่จะฝึกน้องไม่ใช่แบบวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่รู้แล้วไม่ถูกแล้วก็ไม่เกิดพฤติกรรมการที่จะเรียนรู้ตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ เออ เขาจะสับสนเนาะเออ
โดยส่วนใหญ่เนี่ย เจ้าของอย่างที่บอกบางทีไม่มีเวลามันก็จะมีผลง่ายๆตรงนั้นนะคะก็ต้องหาเวลาแล้วก็หาโอกาสที่จะฝึกน้องนะคะเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ตามธรรมชาติของเขาไปโดยในสุนัขเด็กอย่างที่บอกเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกได้ง่ายในสุนัขที่โตแล้วเราก็อาจจะเหนื่อยกันนิดนึงที่จะต้องฝึก
ค่ะ ง่ายเออ คือก็ฝึกได้แต่ว่าเรายิ่งต้องใช้ความพยายามอืม
ต้องใช้เวลาถูกแล้วก็ต้องใช้ความอดทน มากๆเจ้าของก็ต้องใจเย็นๆเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีฝึกน้องหมานะคะให้ฉี่ให้เป็นที่นะคะอย่างที่ถามเข้ามากันค่ะแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีคำถามจะถามเข้ามาในรายการแล้วก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอส้มมากเลยขอบคุณนะคะ